พี่กลับมาแล้วค่ะ ทุกคนคะ มาบ้านหนูตอนที่วันศุกร์นะคะ มาบ้านหนูดูด้วยนะคะ คนเยอะๆเลยค่ะ แปดคนเลยนะคะ เดี๋ยวจะแจกขนมให้กินนะคะ ขนมให้อร่อยอร่อยนะคะทุกคน พี่ชายอะไรเหรอน้องสาว นี่คุณไปมารับแล้ว ไม่ใช่แฟนนี่มันน้องสาวของผม เออ ผิด เอ้ยขอโทษ น้องสาวมารับแล้ว มาพี่ กระโดดข้าม เฮ้ย ไม่ขึ้นบันไดอ่ะ มันไม่ตายเลยอ่ะ เออหน้านะคะ ครับครับครับค่ะ รถพี่ชายอยู่ไหนอ่ะ ว่าปล่อยประกันแล้วอ่ะ ปล่อยประกัน เฮ้ย ได้ไงอ่ะพี่ชาย พี่จะปล่อยประกันทุกวัน ให้ก่อนนะบ๊ายบาย